ครับ ป๋าดำรางบัวครับกับคลิปเสริมใจวัยเกษียณ วันนี้พามาที่ปั๊มปตท.ครับเป็นปั๊มใหม่ ครับ ทันสมัยเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นสถาปัตยกรรมใหม่ ที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจมากครับปั๊มน้ำมันนะครับสำหรับพุทธมณฑลสาย3ครับ ปั๊มน้ำมันยอดเยี่ยมเลยครับพากันไปดูครับผม จุดเติมน้ำมันนะครับ จะเป็นวงกลม พอรถวิ่งเข้ามานี้ก็สามารถที่จะวนขวา และเข้าไปยังหัวจ่ายน้ำมันได้ทุกหัวจ่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95แก๊สโซฮอล์91หรือดีเซลนะครับ ตรงกลางของปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นวงกลมนะครับปลูกไปด้วยต้นไม้ประดับประดา ความสะอาดสะอ้านของปั๊มไม่ต้องพูดถึงครับ รถคันนี้กำลังจอดเติมนะครับเติมได้สองฝั่งเลยครับ ปั๊มเป็นวงกลมเพราะนั้นรถวิ่งเข้ามานี้ก็จะวนขวาได้ตลอด เข้าไปด้านในอีกสักหน่อยนะครับก็จะเป็นร้านจอดรถครับ ซึ่งจอดรถได้20กว่าคันเลยครับ ร้านที่หนีปั๊มไม่ได้ครับ KFC ครับแน่นอน มีบริการครับมีที่นั่งทานด้านในคอกาแฟครับก็มีคาเฟ่อเมซอนครับ เดินเป็นวงกลมขึ้นไปบน ที่ทานกาแฟด้านบนได้เลยนะครับ ชมวิวไปได้ในตัว หรือจะนั่งทานในร้านนะครับ ก็จะมีที่นั่งทานเป็นมุมเป็นโต๊ะไว้ให้นั่ง จะได้บรรยากาศดีๆครับก็เดิน ตามวงเวียนขึ้นมาเลยครับเป็นวงกลมเดินขึ้นมาบนร้าน มีสถานที่นั่งด้านบน ชมวิวไปด้วยครับ ที่นั่งก็จะเป็นวงกลม ได้ดู สิ่งสวยงาม รอบๆในขณะที่ทานกาแฟไปด้วย ด้านในนะครับร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีที่นั่ง รอบๆกระจกนะครับ สามารถมองวิวได้360องศา บริเวณด้านในนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ ไว้บริการสะอาดสะอ้านครับ อันนี้เป็นบันไดทางเดินขึ้นด้านบน ต่อจากคาเฟ่อเมซอนนะครับ ก็มาที่ห้องน้ำครับ หลายคนคงจะเห็นรูปแบบห้องน้ำแล้วอาจจะงง ทางเข้านะครับ มีต้นไม้ปลูกสวยงาม ทางเดินไปห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนั้นแยกชายหญิง สถาปัตย์ออกแบบเป็นรูปวงกลมเช่นเดียวกันครับ วงกลมด้านหน้านี้เป็นอ่างไว้สำหรับล้างหน้าล้างมือ ส่วนด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ของคนพิการ ลึกเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำของท่านสุภาพบุรุษครับ ห้องส้วมที่มีหลายห้องแล้วก็สะอาดสะอ้านโอโถงครับ วงกลมด้านหน้าครับ อ่างล้างมือ ต่อไปก็เป็นร้านซักเสื้อครับ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม ขนมปังวราพรครับ ร้านขายลูกชิ้น และร้านสุดท้ายครับ ที่หนีจากปั๊มไม่ได้แน่นอนครับ 7-Eleven แล้วก็มีตู้ ATM ไว้สำหรับได้กดเงินด้วย ตื่นตาตื่นใจกับปั๊มน้ำมันรูปแบบใหม่ ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 3 ครับ ปั๊ม PTT Station แล้วพบกันใหม่ในป๋าดำพาเที่ยวในคลิปหน้า สวัสดีครับ